ดีท่านผู้ชม FC แฟนช่องแฟนเพจนะคะ วันนี้นะคะ เก้าอี้สีแดงนี้นะคะ894นะคะ ท่านผู้ชม นะคะ หลังจากที่ ผู้โชคดีนะคะ
อาช่วงนี้กับสีผ้าพี่น้องมวลสื่อกันต่อเลยนะครับผมกับทีมงาน
ค่ะจากผู้โชคดีด้วยนะคะ FC นะคะ สลักเอาไว้เลยนะคะ
ของเรานะครับประเภทนี้คือครับ
9894 3 ตัวตรงๆนะคะท่านผู้ชมนะคะ
อ้อจบ
หลังจากได้โชคนะคะ ก็มีรถแห่นะคะ ของบ่าวศักดิ์คักออโรดนะคะ ท่านผู้ชมมาเล่นให้ปู่ขาวฟังนะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็ไปตามแนวทางตัวเลขของอาจารย์เมลต่องวดไปเลยนะคะ FC ค่ะ ตามแอดมินไปเลยจ้า
เปิดดนตรี
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแมวสวัสดีครับผม
คร
สวัสัดีจ้าพ่อ
บ
ครับวันนี้ก็มาช้านิดนึงนะครับ
มาบ่ทันเนาะก็บ่เป็น
บ่ท่าน
ท่านก็
หยัง
ครับผม
เพราะว่า มันทำพิธีให้ปู่ ที่มันเฮ็ดฟ้าวๆแหน่เพราะว่าเวลาเพิ่นสิมาเล่นมาลำน่ะนะ
ค่ะ
ช่วงบ่ายเพิ่นก็จะได้ไปเล่นงานอีกต่อ นี่ก็ย้อนแต่เพิ่นหลบหลีกมาให้เพิ่นขัดบ่ได้ ที่นี่งวดนี้ พี่น้องทุกหม่องทุกบ่อน FC ทุกคน พอสิบ่ให้กังวลใจ เด้อแล้วก็สิบ่ได้บอกขอปู่ว่าบ่ต้องให้หลายโต คือว่างวดนี้เพิ่นก็ตามที่ว่าสิได้ออกมา เลี้ยงมาบวงสรวงให้เพิ่นลูกเต้าเหล่าหลานก็สิได้มาเล่นมาลำ ที่นี่ขอปู่ให้ ตามโต พี่น้องเพิ่นซื้อกันหลายเกือบเป็นล้านแตกล่ะ
บาดนี่บ่พ่อ
มาจากนครปฐม
นี่บ่
เพิ่นได้นำเก้าอี้มาให้เห็นบ่เพิ่นสลักไว้อย่างดี
894 สลักไว้อย่างดีเลยสามตัว
ปู่ขาวเนี่ย894นี่
ค่ะ
ทีนี้มาเที่ยวนี่
ปูฝันบ่ครับอาจารย์มีฝัน
มันเกียบต่ำกันแล้วเด้ นั่นโตนั่นนะ อาจสิมา948นี่ก็ได้
เอาที่
ระวังเอาให้ดี
มีฝัน
แต่ว่าเมื่อคืนนี่ปู่มาย้ำ จังซี่ ก็เพิ่นบอกว่า เที่ยวเนี่ยสิบ่ให้พี่น้องสับสนบ่ต้องให้หลาย นี่ล่ะคือเพิ่นเขียนให้พอแล้วเพิ่นก็วงไว้ให้ เนี่ยนี่โตเมื่อคืน นี่โตนี่ นี่541นะ แต่เพิ่นว่าตัวนี้ย่านมันดึงย้อนลงล่างพุ่นเด้
ตัวแปดนี่บ่พ่อ
โตต้นงวดเนี่ย48
โอ้
นี่ล่ะก็มันก็บ่หลายดอกพี่น้อง ซื้อพลิกเอากลับเอาแค่นั้นเอง
ค่ะ
เด้อ
ค่ะ
ทีนี้ก็พี่น้องก็บางท่านบางคนก็อยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดก็สิตั้งใจจดใจจ่อบางคนก็ว่าได้ยินว่าสิบวงสรวงคือยังว่าท่านได้เห็น
เอาลงเลยพ่อพ่อเอาลงเลยจ้ะ
ปล่อย คลิปออกไปอยู่ นั่นล่ะกับพี่น้องบ่ต้องเล่นหลายโตถ้าแม่นว่าหาได้ก็ไปซื้อไปหาลอตเตอรี่ไว้เบิ่ง นั่นนะแต่ที่เพิ่นเน้นให้เมื่อคืนนี่เพิ่นบอกพ่อเพิ่นบอกว่ามั่นใจ541
มั่นใจหาที่หนึ่ง
541แฮง แต่ว่าพ่อก็ฝันดีดีเด้ นี่แหล้วที่เป็นคือเที่ยวก่อนน่ะมาทันอยู่ที่พ่อเว้าว่าเขาเอาไก่เฮ็ดแล้วมาให้3ตัว
ท่านพ่อ
หมู่เฮาเพิ่นไปตีเป็น93ซะแล้ว
<chuckles>
ตั้งแต่แท้เขาเอามาให้3ตัวเลขมันอยู่พอแฮง
ค่ะ
มันเข้า3ตัวแต่ว่าเที่ยวก่อนเฮามันอยากเฮ็ดสับสนไปแน่อยู่ดอก เพราะว่าบ่าวสาวเพิ่นก็มาตามคำฝัน มื้อนั้นแหน่มื้อนี้แหน่มันเป็นลงมันเลยเป็นเลขหลายโต
ไม่แม่นค่ะ
เป็นหลายโตเนาะ
จ้ะ
พี่น้องก็เลยมาจับจุดเอาตั้งแต่โตโค้งสุดท้าย
ครับ
โตปู่ให้แต่ต้นงวดน่ะมันมักแม่นทุกรอบเลย
มักต้นแม่นต้นงวดมักแม่นอยู่แล้ว
แม่นแม่นค่ะพ่อ
แม่นนั่นล่ะ
เนาะพ่อเนาะ ต้นสิ
ที่นี่ปู่เพิ่นก็จั่งได้ทำพิธีบอกเพิ่นมื้อคืนนี่ให้เพิ่นมาย้ำมาบอกให้คักซา ล่ะเพิ่นเขียนให้541นั่น ตัวนี้คือสิเป็นต้นงวดเด้อ บอก FC พี่น้องให้เพิ่นเข้าใจ
2 248ต้นงวดแม่นบ่พ่อ
นั่น
ต้นงวดฝันต้นงวดฝันต่องวดเนาะ
แม่น ตั้งแต่เลขออกปั๊บเพิ่นก็เข้าไปบอกเลยนี่ล่ะ
โอ้
248อันนี้ก็
ภูเขาไปบอกกับปูด้วยว่า
คือสิเป็นภูเขามื้อคืนนี่เพราะว่าในนิมิตฝันนี่ว่าได้ออกมาคนน่ะหอบสาดมาเต็มเลย
ก็มาอีหลีเนาะ
มีแต่คนม่อมๆแม่มๆมาทางนี้ก็เต็มมื้อนี้ เสร็จพ่อก็เลยว่าแสดงว่าพวกที่ สัมภเวสีอยู่ในแถวนี้เขาเพราะว่าในวัดนี้เขาบ่เคยจัดงานมีหมอร้องหมอลำจักเทื่อตั้งแต่พ่อมาอยู่นั่นนะ
อืม ค่ะ
อาจเขาสิได้เบิ่งเขาสิภูมิใจเนาะ
จ้ะ
นั่นล่ะพ่อก็เลยว่าขอให้ได้เด้อปู่เด้อ ทีนี้ไอ้ผู้ที่เพิ่นได้นี่งวดที่แล้วนี่เพิ่นก็บอกรับปากไว้ว่าถ้าแม่นเข้า3ตัวของปู่เที่ยวเนี่ย เขาสิเอาสร้างมาเฮ็ดให้มาตีฝ้าให้หมดเลย
อืม
แล้วก็สิมาเฮ็ดลูกกรงอ้อมให้
ค่ะ
นั่นแหละ
ค่ะเพิ่นได้หลายบ่พ่อ
เพิ่นได้
3 ตัว
ขาดบ่จักนี่เองเพิ่นสิได้ล้าน
ป๊าดเนาะโอ้
ยังดีเจ้ามือเดินหนีเขาว่าถ้าแม่นเจ้ามือบ่เดินหนีเขาอาจสิตกเข้าไปเกือบ3
อ่า
ล้าน
ป๊าดเนาะ
เพิ่นอยู่ทางใดเนาะเพิ่นได้เนาะ
คนนครปฐม
เพิ่นนครปฐมโอ้
เขาเป็นช่างไหม
อ่า
เขาเป็นหัวหน้าช่างหาต่อเติมบ้านปิดฝ้าปิดหยังนี่นะ
จ้ะ ค่ะ
เนาะเขาว่าบุญบารมี
นะ เพิ่นก็ว่าบุญบารมี
ทำการก็ยังอีกเนาะ
เพราะว่าเพิ่นก็บอกว่าโอ้ย ปู่ขาว ซอยลูกซอยหลานเด้อผู้ข้าแฮ่งเป็นหนี้เป็นสินเขา หลาย ทำมาหากินรับจ้างเขา หวยออกมาแล้วบ่สนใจเบิ่งเด้ เจ้ามือโทรมาบอกว่าช่างได้หวยมายังไง3ตัวตรงเลยนะว่าซั่นโอ้ยแล้วว่าเฮียเราออกนี่ปันเม็ดก็โพด
อืม
ครับ
แต่เราก็เคยเล่นมาเราบ่สะทกสะท้านอิหยังเด้
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นเคยเล่นมาแล้ว
เพิ่นเคยได้
เขาเคยได้นะ เขาได้ตั้งแต่ช่วงพร้อมเสียเล่ที่ปู่ให้ซ้อนๆงวดน่ะเขาก็เคยได้
ค่ะ อืม
แต่มันบ่หนักถึงนี่นะ
ค่ะ
เพราะว่าเราก็บ่หาเล่นหนักช่วงนั้นลูกเรียน ใช้ก็ค่างวดรถนำเพิ่นว่าซั่น
จ้ะ
เที่ยวนี้ก็ให้พี่น้องบ่ต้องสับสนเด้อ คือมันมีแค่สองตัวนี่ล่ะตัวนี้ก็สิเป็นของปู่ให้มื้อคืน นี่ล่ะ
ยกเลย
ตัวนี้สิเป็นตัวต้นงวด แต่ปู่เพิ่นบัดเพิ่นสิไปเพิ่นบอกว่าตัวเนี่ยกูย้านมันชักลงเนี่ยสามตัวต้นงวดนี่ ย้านมันชักลงมาล่างเพิ่นว่า
อืม
ลงมาเป็นล่างแต่ตัวนี้เพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจในเมื่อคืนนี่ล่ะ
อืม
นะ541
41
เด้อ
ค่ะพ่อ
ที่นี่พี่น้อง FC ทุกหม่องทุกบ่อนก็บ่ต้องไปคิดอีหยังหลายคือสิบ่มั่วดอก จำได้มันแค่นี้เอง ถ้ามีลอตเตอรี่ก็หยิบก็หาไว้เบิ่งสักก่อนเนาะ
ค่ะ
เอาทีนี้ก็ให้
แล้วก็จะมีอาจจะมีโค้งสุดท้ายเนาะ
บัดนี้ก็รอเบิ่งอีกเบิ่งมันสิว่าจังใดถ้าแม่นว่ามันอยู่ตัวนี้ก็
บ่มี
เล่นได้เลย
ค่ะ
นั่นล่ะ
ไปหาจับหาจ้องก่อนเนาะพ่อเนาะ
ก็ไปหาหยิบหาใบไว้เบิ่งผู้ละใบสองใบก็ได้ย้านมันหมด
อย่ามันหมดเนาะ
แล้วทีนี้ก็ขอให้ บุญญาบารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าส่วนบุญส่วนกุศลนี่แหละที่ลูกเต้าเหล่าหลานเพิ่นได้เล็กได้น้อยก็โทรมาซอยมาค่าธูปค่าเทียนค่าผลหมอกลำไม้นี่ล่ะเนาะ
จ้ะ
มาเฮ็ดโรงดอกโรงทานให้พี่น้องเนี่ยพ่อบ่ได้จงไว้ดอก ก็ขอให้ส่วนบุญส่วนกุศล นำคุ้มครองลูกเต้าเหล่าหลานเด้อไปทำมาหากินอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดก็ดี หรือว่าสิเป็นพร้อมทั้งญาติพี่น้องล่ะอยู่ทางเมืองนอกเมืองนาก็มี ได้มีน้ำจิตน้ำใจได้ยินว่าพ่อบ่สบายก็มีฮอดระดับหมอ โรงพยาบาลจุฬาเพิ่นได้ส่งยามาให้
โอ้
ที่นี่พ่อเองก็ขอบบุญขอบคุณคุณหมอเด้อ ขอบคุณอย่างสูงเลยล่ะที่เป็นห่วงได้ส่งหวานส่งยามาให้พ่อกินให้ส่วนบุญส่วนกุศลนำคุ้มครอง ญาติพี่น้องให้เฮ็ดหยังลงไปก็ให้เจริญรุ่งเรืองเฮ็ดหยังลงไปก็อย่าให้ขาดให้เขินทางด้านทรัพย์สินเงินทอง ให้รวยๆเด้อบัดนี้สา
สาธุสาธุขอบคุณพ่อจ้ะ
ธุสาธุ